มาดิไอ้หนู
เฮ้ย
ก็มาดิ
วัดวัดมาดิ เฮ้ยเอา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 
มันเข้ารอบมาได้ไงวะ
แพ้แล้วแพ้แล้ว
ดวลหนึ่งวีหนึ่งแบบง้างมาจากนรก
สวัสดีครับครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการต่ายบ้าพามันนะครับและสำหรับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับหลังจากที่เรานะครับอยู่แคมป์กันมาเกือบสองเดือนแล้วก็ว่าได้นะครับก็เราก็มีกิจกรรมต่างๆร่วมกันมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นบอร์ดเกมนะครับการแข่งเกมอื่นต่างๆนานานะครับแล้วเราก็จะมีผู้แพ้ที่เป็นเจ้าประจำอยู่ครับ อี พี นี้นะครับเราก็จะมีกิจกรรมเหมือนกันนะครับก็คือการแข่งขัน หนึ่ง วี หนึ่ง นั่นเองนะครับผมกติกาการเล่นนะครับเรามีกันทั้งหมดหกคนนะครับรอบแรกเนี่ยเราจะแข่งขันแบบโบหนึ่งนะครับแล้วก็พอเหลือสามคนเนี่ยเราจะแข่งกับโบสามนะครับซึ่งเรามีกติกานะครับหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องห้ามเข้าพุ่มหญ้านะครับสองนะครับห้ามออกของ roam นะครับห้ามออกของ support นะครับสามนะครับการแพ้ชนะนะครับคนที่ได้ first blood ก่อนถือว่าชนะครับหรือครับคนที่ได้ป้อมแรกก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับสำหรับแชมป์นะครับได้รับเงินรางวัลห้าร้อยบาทนะครับก็สำหรับที่สุดท้ายนะครับเราก็จะขึ้นเป็น scoreboard ไว้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับคนแรกนะครับที่จะมานั่งเก้าอี้สีน้ำเงินนั่นก็คือ คิว คิว
คนเก่งที่สุดในประเทศ
เฮ้ย
ใครก็ได้ผมไหวหมดอะ
เอ้ยใครก็ได้
เจอมี
และคนคนนี้นะครับเขาเคยเป็นอดีต
เฮ้ย
แชมป์หนึ่งหนึ่งครับ
เฮ้ย
ไม่เคยแพ้ใครมาก่อนครับ JOMMy
เฮ้ย
รู้เลยครับ
เฮ้ย
เชิญครับโบหนึ่งครับ
จบจบไป
เข้าย่าแพ้นะครับ
ป้อมรูน่ะพวกรูสเปลเหมือนกัน
อ่าใช้ได้ครับฟรีดอมครับ
เอ๊ะเอาตัวอะไรอ่ะได้ตัวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมจิ้มหลับตาแล้วจิ้มแล้วเล่นตัวนั้นเลยเดี๋ยวผมจะจิ้มฮีโร่จากอันนี้นะครับ ตัวแรกครับลาวิวครับเนี่ยผมรู้ผมรู้ว่าดีกรีแชมป์เป็นยังไง
จริงๆต้องทำแสงทองทองให้ผมด้วยนะ
เออเหมือนทุกวันนี้
แต่ยาก
คน
Fight!
โอ้ยเกมเหลี่ยมครับดูก่อนครับว่าทีมครับออกอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา กลับได้ครับกลับได้กลับได้ เฮ้ย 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 เฮ้ยเอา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 เฮ้ย
ไอ้เหี้ยได้กูชนะ
เข้าย่าแพ้นะครับ
ไอ้เหี้ยลืม ได้เสี่ยวน้อง
What's to offer down here?
หกหกหก
เฮ้ยเอา
อ้าว เฮ้ยผมรู้ว่าดีกรีแชมป์เป็นยังไง
จริงๆต้องทำแสงทองทองให้ผมด้วยนะ
แชมป์ครับคือ
ลืมป้อม
JOMMy ครับ
เย้
JOMMy ครับคิวคิวกลับบ้านครับอะไรครับเนี่ย
เอ้าผมกูอยากฆ่า
โอ้โห เชิญนั่งพักครับ
ไม่ใช่ผมจะเอาต่อเลยได้ปะล่ะ
คนที่จะมาเป็นเก้าอี้สีน้ำเงินแทนคิวคิวนะครับ ได้แก่ ซัมรีครับซัมรี
เฮ้ยกลัว
เอาแล้ว โอ้คนกลัวที่สุดครับในบ้านครับกลัวสู้ซัมรีอยากเจอใครครับ
ใครก็ได้ในประเทศไทย
สายแดงครับ เป็นคู่ชิงเหลี่ยมกันมาตลอดครับไม่ว่าจะเกมไหนครับคู่นี้ DCB ครับโอ้รู้เลยครับ รู้เลยนะ
ไอ้นี่ยังไม่ถอนเลย
อะไรครับ
กำกึ่งครับระหว่างล็อกซี่กับยีน่าครับเอางี้ดีกว่า
ดูโหวตคนดูโหวต
ผมล็อกซี่
เยน่า
เยน่า เยน่าครับ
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 สำลีเขากลัวผมดูรู้เลย
อย่าลืมนะครับ
สำลีตู้ตู้
ว่า
นี่สำลีแดกกูบอกเลยชุดเนี้ย
Fight!
เอา เฮ้ยสำลีว่ะ
มาดิไอ้หนู
เฮ้ย
ก็มาดิ เข้ามาจัดกูทีดิ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเหลี่ยมนะครับ เอาแล้วครับ ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
โทษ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 ใจเย็น
น่าจะนานหน่อยนะครับเพราะเด็กชายบีมเขาไม่ค่อยกล้า
ตีมันเกิน
รอไปป้อมแล้ว
รออะไรบ้อมแล้วนี่หนีเลย
นี่เลยขนาดเล่นไม่เป็นนะเนี่ย
รอเขาเตือนแท็กนะอย่าคอยดู
เคอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาว่ะ เอาเอา
ตีธรรมดาด้วยน้อง
เอาแล้วว่ะ
แต่ครับ
โอ้ยมีใครบีมเอาแล้วว่ะ
ตายนะครับเนี่ย
เอา
เอานี่เลยขนาดเล่นไม่เป็นนะเนี่ย
รอเขาเตือนแท็กนะอย่าคอยดู
ใครก็ได้ในประเทศไทย ตาย
เฮ้ย โอ้โห DCB ว่ะ
ไม่เลย
ครับ
ตัวเก่ง
เฮ้ยจับมือจับมือ
ไม่จับเว้ย
จับเว้ย โอ้เอาน้ำมายังไม่ได้กินน้ำครับ
หลังสุดท้ายไม่ต้องจับแล้ว
กูท้ายใครน้ำเงินไงเก้าอี้น้ำเงิน
โอเคเพิ่ม
กัปตันทีมของเราครับ cherie ครับ
เอาเฮ้ย
เอา
ผมเก่ง
แล้วคนสุดท้ายครับพี่แคปเปอร์ครับเจอครับ
โอ้ได้
รู้ครับ
อะไรโอ้ตัวก็น่าเบื่อเลยลูก
Fight!
เออทำไม
เอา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  โอ้ เฮ้ยเอาแล้วว่ะ เอาแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกองกองกองหมดแล้วกองหมดแล้วสวยสวยเออสวยสวย
สวนสวน
พอแล้วพอแล้วไปถึงเอาโลดิเอาโลป้อม
เอาเลยนะ
เฮ้ย
เลย
เฮ้ย
เว็บเว็บนี้ก็แตกเขาป้อมอ่ะ
เฮ้ย
รู้เหรอ
แล้วเนี่ย ยอม
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโอ้เก็บแล้วป้อมเออเฮ้ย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 
เว็บนี้ก็แตกเขาป้อมอ่ะ
เฮ้ย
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 เฮ้ย โอ้ ร้อยแฮปเปอร์ครับโอ้นิดเดียว
เก้าอี้ไม่ดีเนี่ยยังไปกันติดคีย์แล้ว
แล้วก็เหลือสามคนนะครับคราวนี้สามคนเนี่ยเราเล่นแบบพบกันหมดนะครับโหสาม
อะไรอะไร
ก็คือเจอกันหมดใครได้แต้มชนะเก้าอี้น้ำเงินครับ JOMMy ครับ
ไม่เป็นไรเล่นให้ดูว่า
top three ครับ top three ที่เข้ามาครับบีคัตเตอร์ครับ
เชียร์ได้วัด เขาเชียร์เขาเชียร์กูหน่อย ไม่มีหรอพี่ป้อม
กาเลือกแบนฮีโร่ได้คนละตัวครับ
เวลายา
แบนฮายาครับ
มันฟอร์เรนครับ
แบนฟอร์เรนกับฮายาครับ
เจอหลอกครับพ่อลินฮายา
เอลสูครับเอลสูครับเอลสู
กูดูแล้วโค้ดโค้ดมีตรวจนะ
Fight.
ว่าว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยโรบินโรบินเฮ้ย เอาเอา เอา
เลือดเลือดมาดิ เวลาเลยห้าวิ
มันเข้ารอบมาได้ไงวะ
แพ้แล้ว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 
เริ่มครั้งแรกอะศูนย์จุดสี่
ลิงครับ ลิง วูคองครับวูคอง
ดวงอะดวงเฉยเลือดเราไม่เด้งเฉย
ตัวอะไร
Fight.
เข้าย่าแพ้นะครับ เข้าย่าแพ้นะครับ เอาเอามาเนี่ย เอาย่าครับ
เ
เห็นจ้าจ่าเลยครับเมื่อกี้ โอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยดวงนี่หว่า
พี่ป้อมพูดบ้างดิ
ทูเลนครับ
Fight.
ทำไมกูเจ็บอีกแล้ววะ
เข้าย่าแพ้นะครับ
เข้ามาได้ไงวะ
เฮ้ยเจมส์
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเลย
อะไรวะเนี่ยไอ้
ตัวเต็งตกรอบเหรอ
รอบนี้ลืมจริงแบบลืมจัดเลยอ่ะไอ้นี่แบบลืมลืมไปเลยไอ้เหี้ย
ลืมตกรอบอีกแล้ว
กูก็ลืมกูเออเดี๋ยวรอฟีดคลิปดูคลิปอยู่เอายังไม่ลืมเลยอยู่ในพุ่มไอ้เหี้ย
ต้องลงมาถังนะครับน้อง
เล่นให้ดูว่า
top three ครับ top three ที่เข้ามาครับโอ้นิดเดียว
เก้าอี้ไม่ดี ยังไปกันติดทีแล้ว
ไอ้เหี้ยแบบ
แบรนด์อะไรครับคุณ
อายาแล้ว
แบนมวย
ปั๊บ ฉี
Fight.
อยู่นะอยู่นะเฮ้ยดูหมิ่นนะ ดูหมิ่นนะดูหมิ่นนะเออ มึงอะดวงดี
เอาเข้าพุ่ม
เอาเข้าพุ่มมา
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดวงดี
อ้าว ไอ้ยี่รถคอแคสเปอร์เป็นแชมป์อย่างนี้วะเนี่ย
ไม่ขำเหี้ยเลยโอ้ย
เฟลเอียง
ซิลครับเกมนี้เขาเอาชนะเขาแชมป์เลยครับ
เอากันไม่ได้ห้ามเอาของซ้ำพี่
แล้วแต่เองเลยเนาะ
Fight.
เข้าย่าแพ้นะครับ เอากลัวขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ย
ไม่ขำเหี้ยเลยโอ้ยแล้วแต่เองเลยเนาะ
ยังไม่ทันได้เริ่มสู้กันเลย
เกมโอตานี้นี่เหนื่อยอยู่นะครับแก๊กครับ แก๊ก
อันนี้เมื่อกี้แพ้มือกัน
แพ้แล้วก็เป็นไรโค้ดอ่ะ
ตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นโค้ช
เริ่มเลยครับ
Fight.
พยายามหนีเยอะอ่ะ
อะไรวะ
จริง
มึงเองเหมือนมึงยัง มึงทำอะไรอ่ะกูนึกว่าแบบมีของมีอะไรโชว์ไม่
ผมแบนฟอร์เรน
ผมแมนอ้อย
และอ้อย
ไม่ได้กลัวเล่นไม่เป็นแต่วัดได้
เอา
ลิเลน่าครับ
Fight.
Three seconds.
ทันกันครับทันทัน
ドミソミ声が出ないわ。
อุ้ย บีมคมครับตอนนี้บีมคมบีมคมครับเออเอา
แล้วแล้ว
เอา
วัดวัดอยู่แล้ววัดอยู่แล้ววัดอยู่แล้ว
には背けないわ。
เอากันดิ โอ้โห
โอ้ตามเลยไม่มีฟิก
ไม่เอาพี่นี่
ว่ะ เยี่ยม อุ้ย
วิ่งมันจริง
โอ้โหบีมว่ะ
สวยมีสวย
เฮ้ย
惑わされたのかしら。
ถ้ามีฟิกมึงมันตาย
กูเข้าพุ่มเลย
みんなの
เรียบร้อย
เฮ้ย
私の歌に惑わされたのかしら。
คิวเฉยเลยว่ะ
ดีเย้ เฮ้ย โอ้โหคนละเบอร์เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
ดึงจัดดึงจัด
เคเคไม่เป็นไรตัวนี้ไม่เป็นอี
ไฟเตอร์ไหม แมน
แมนครับ
Fight!
อารมณ์ดีเลย เป็นไรเขาโวยวาย
เอาเอ้ยดึงจัดดึงจัดได้ได้นะ แล้วเกมนี้นะครับถ้าบีมชนะแชมป์นะครับเกมต่อไปถ้าบีมชนะ ถ้าเจมชนะก็คือชนะเพื่อ save ครับ
ตัวอะไร เชีย
เฮ้ยมีจิกพัง
เวเลสครับ
ตายแล้ว
เวเลสครับอุ้ยพังจริงว่ะ
เส้นทางแชมป์
Fight!
Come hither.
ร้อย เก่งเก่ง เอ้ยดึงจัดดึงจัด
เส้นทางแชมป์
เฮ้ยโอ้ครับ
แชมป์
แชมป์ของรายการ อี พี สี่
เฮียอะไรต้องได้เลย
ได้แก่ DCB ครับผมโอ้โห ห้าร้อยบาทครับโอ้โห โดนครับ
เดี๋ยวมอบรางวัลพี่
เชิญนะเชิญเชิญ
อ๋อ อันนี้รางวัลอะไรครับเนี่ย รางวัลอะไรไม่ใช่มันไม่มีอะไรเลยนี่หว่า
ห้าร้อยครับห้าร้อย
แต่มันเป็นรูปบวกอะ
บวกห้าร้อยไงลืมจะบวกห้าร้อย
ก็สำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาของเราแล้วนะครับ ก็ใครชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ช่วยกดไลค์ช่วยติดตามของเราเพจของเราด้วยนะครับ ก็เป็น earena ROV นะครับแล้วก็ YouTube ก็คือ earena นะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณมากนะครับลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่อีกทีหน้าครับ
เอรู้แล้วนะ
ฝากด้วย บ๊ายบาย
ไอ้นี่แม่งฟูกิมหาได้
บายบายบายก่อนบายก่อน
อ่ะสวัสดี เฮ้ยนั่งนานเหรอเล่นน้อยไปนานเหรอ
เจนเป็นที่ไหนรอบแรกไปรอบนี้ก็กู
ดวลหนึ่งวีหนึ่งแบบง้างมาจากนรก